สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนในฝั่งของ Android แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้พาทุกท่านมาดูการแกะกล่องรีวิวมือถือราคาถูกราคาประหยัดอีกแล้วนะครับแต่ว่ามือถือรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วย ซึ่งราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับซื้อได้ในราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ซึ่งก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี นะครับตอนนี้มือถือ Samsung ก็จะมีออกมาหลายรุ่นหลายแบบ ชื่อต่างๆก็จะมีความคล้ายกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ยี่สิบสาม เอ็ม ยี่สิบสาม เอ็ม สามสิบสอง ต่างๆ นานานะครับก่อนที่เราจะซื้อก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับสำหรับมือถือ Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี รุ่นนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ซึ่งในแต่ละเดือนทาง Lazada เขาก็จะมีแคมเปญดีๆนะครับสำหรับเดือนนี้ก็จะเป็น Lazada หกหก นะครับเป็นโปรที่ต้องบอกเลยว่าลดราคาในช่วงครึ่งปีของเขาหรือว่า Mid Year Sale นะครับสินค้าหลายอย่างก็จะมีการลดราคาให้นะครับมีคูปองส่วนลดต่างๆให้ด้วยคูปองเขาให้ส่วนลดถึงหกร้อยหกสิบหกบาทนะครับแล้วในทุกชั่วโมงก็จะมีการลดราคาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Crazy Fat Sale มีสินค้ามากมายหลายอย่างที่ลดราคานะครับยังไงอย่าลืมไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันนะครับกลับมาดูกันต่อที่ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี ของเราเครื่องนี้กันนะครับรุ่นนี้นะครับกล่องของเขาจะเป็นกล่องแบบบางๆนะครับก็จะคล้ายๆกับ iPhone นะครับมีความบาง ซึ่งก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของเขาสำหรับเครื่องนี้ให้แรมมาถึงหกกิกะไบต์นะครับรอมหรือว่าความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ในราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาท แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอน ท่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดู ถ้าท่านชอบท่านสนใจผมก็จะมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันนะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับภายในกล่องอย่างแรกที่เราเจอนะครับก็จะเป็นกล่องคู่มือแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูข้างในกันว่าให้อะไรเรามาบ้างดูภายในเดี๋ยวผมลองดึงออกมาให้ดูนะครับก็จะมีเฉพาะคู่มือในการใช้งานนะครับแล้วก็จะเป็นสายชาร์จนี่นะครับคู่มือก็จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษบอกวิธีการใช้งานต่างๆไว้นะครับส่วนนี้เป็นสายชาร์จนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C to Type C นะครับก็คือเป็น Type C ทั้งสองด้าน การชาร์จจะทำได้รวดเร็วมากๆนะครับถ้าเป็น Type C to Type C นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนนี่เป็นในส่วนของกล่องคู่มือของเขานะครับต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวเครื่องเลยนะครับที่จะวางไว้แบบนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีมาให้ก็คือหัวชาร์จนะครับไม่มีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟมาให้รวมไปถึงหูฟังก็ไม่มีแถมมาให้นะครับตรงนี้ก็น่าเสียดายไปนิดนึงซึ่งถ้าบางท่านซื้อไปก็จะยุ่งยากนะครับในการที่จะไปซื้อหัวชาร์จแล้วที่สำคัญหัวชาร์จก็ต้องเป็นแบบพอร์ต Type C ด้วยนะครับไม่สามารถใช้กับหัวชาร์จทั่วไปได้ตรงนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับแต่ว่าจริงๆผมว่าแถมมาให้ก็น่าจะดีกว่านะครับสำหรับหัวชาร์จสำหรับสีที่ผมสั่งมานะครับเป็นสี Deep Green นะครับซึ่งสีของเขามีความสวยนะครับก็จะคล้ายๆกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่เป็นสี Midnight Green นะครับยังไงแล้วท่านลองไปเปรียบเทียบดูได้ซึ่งถ้าดูจากกล้องตรงนี้อาจจะดูเป็นสีดำนะครับแต่ว่าสีจริงของเขาสวยมากๆแล้วก็ตัวเครื่องมีความสวยงามด้วยมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันเลยนะครับด้านล่างมีลำโพงอยู่ฝั่งขวาตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จถัดมาก็จะเป็นรูเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลนะครับแล้วก็ขอบของเขาจะมีสติกเกอร์แปะไว้นะครับขออนุญาตยังไม่แกะออกนะครับส่วนฝั่งนี้มีที่ใส่ซิมการ์ดนะครับด้านบนของตัวเครื่องไม่มีอะไรพลิกมาดูกันที่ฝั่งนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านบนถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องซึ่งไว้สแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับให้กล้องมาสามตัวมีการวางแนวกล้องแบบนี้ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าสวยนะครับส่วนฝาหลังเป็นสี Deep Green นะครับด้านล่างเขียนคำว่า Samsung นะครับเป็นสีแบบด้านๆนี่นะครับดูหลายๆมุมมองก็สวยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับสีนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เลือกเป็นสีนี้นะครับตรงนี้แนะนำจริงๆแต่ไม่แน่ใจในเรื่องของเคสนะครับว่าตอนนี้มีขายไหมเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่จริงๆสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับในระหว่างที่รอเปิดเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับมาดูในเรื่องของสเปคสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี รุ่นนี้นะครับมีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับราคาเปิดตัวตอนนั้น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดหก นิ้วจอเป็นจอแบบ ที เอฟ ที ยี่สิบสี่ บิตนะครับความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มาสามตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้าให้ความละเอียดมาแปดล้านพิกเซลนะครับชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ เป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง หน่วยความจำเขาบอกว่าให้แรมมาสี่แล้วก็รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมสั่งมาจะเป็นรุ่นแรมหกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์นี่เป็นข้อมูลสเปคของเขาก็ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่สเปคดีนะครับราคาก็อยู่ในระดับที่ไม่แพงมากก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี รุ่นนี้ท่านไหนที่อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งแล้วก็รองรับ ห้า จี ด้วยยังไงลองพิจารณาดูได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับตอนนี้ก็ตั้งค่าทุกอย่างกันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับกล้องหน้าเป็นติ่งแบบ Water Drop แบบนี้นะครับอยู่ด้านบน ของหน้าจอให้ดูหน้าจอกันแบบใกล้ๆนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็สว่างพอสมควรนะครับ feeling ของการ touch screen ก็มีความลื่นไหลมากๆ ซึ่งก็เป็นเพราะว่ารุ่นนี้ให้แรมมาถึงหกกิกะไบต์เลยนะครับ มาดูข้อมูลซอฟต์แวร์ของเครื่องนี้กันนิดนึงนะครับ นี่นะครับข้อมูลซอฟต์แวร์ของเขาเวอร์ชัน One ยู ไอ เป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Wallpaper แล้วก็สไตล์กันบ้างนะครับ ลองกดเข้าไปดูที่ Wallpaper ส่วนตัว เข้าไปเลือกได้นะครับ อยากจะได้แบบไหน เดี๋ยวผมลองเลือกเป็นตัวนี้ดูนะครับ ก็จะเหมือนกล่องของเขาเลย นี่นะครับ ตั้งเป็นหน้าจอล็อกแล้วก็หน้าจอหลักไปเลย มีอะไรต่างๆ มากมายให้เล่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไง preview เต็มนะครับ ผมจะนำมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราดูการแกะกล่องแล้วก็ไปดูในเรื่องของราคากันนะครับ ในเรื่องของธีมก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปตรงนี้ก็จะมีธีมต่างๆ มากมาย ซึ่งเราก็จะอัปเดตก่อนก็ได้นะครับ นี่เป็น feeling ของการ touch screen ไปกับนิ้วได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดของกล้องกันบ้างนะครับ มีโหมดต่างๆ มาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดรูปถ่าย หน้าชัดหลังเบลอหรือว่า Portrait Mode นะครับ สามารถเลือกปรับความเบลอของพื้นหลังได้หลายระดับเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโหมด Fun หรือว่ากล้องถ่ายรูปให้เราเป็นตัวการ์ตูนต่างๆนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปเล่นดูได้ รวมไปถึงมีโหมดวิดีโอนะครับ สามารถถ่ายความละเอียดได้ถึง สี่เค นะครับสำหรับรุ่นนี้โหมดอื่นๆ มีโหมด Pro นะครับ โหมดถ่ายภาพกลางคืน โหมดถ่ายภาพอาหารพาโนรามา super slow motion ต่างๆนะครับ มีมาให้ครบ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับในเรื่องของกล้อง เดี๋ยวผมลองถ่ายกล่องของเขาให้ดูนะครับ ชัตเตอร์มีความรวดเร็วมากๆ นี่นะครับ ซูมตัวหนังสือให้ดูเลย ก็มีความคมชัดมากๆนะครับ แน่นอนว่ามือถือ Samsung ถ่ายรูปได้ดีอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ อาจจะไม่ได้ลงมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ YouTube มาดูภาพกันบ้างนะครับ ว่าเล่นวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดเท่าไหร่นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกเป็นวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราปรับความละเอียดได้สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส เอช ดี อาร์ เลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างภาพวิดีโอของเขามีความสวยงามแล้วก็สดใสมากๆในแบบฉบับของ Samsung อยู่แล้วนะครับ เราจะซื้อไปดูวิดีโอดูหนัง รวมไปถึงการเล่นเกมนะครับ รุ่นนี้หน้าจอใหญ่ด้วย สเปคก็ค่อนข้างดีนะครับ ตอบโจทย์อย่างแน่นอน โดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบดูหนัง Netflix นะครับ ดูทีวีบนมือถือสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ นี่นะครับ มีวิดีโอต่างๆมากมาย ซึ่งเดี๋ยวขอผมไปลองใช้งานดูก่อนนะครับ จะมาพรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นแอป Lazada นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีแอป Lazada ก็ไปโหลดมาไว้ในเครื่อง แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เขามีโปร หกหก นะครับ สินค้าต่างๆมากมาย ลดราคาให้เยอะจริงๆนะครับ มีคูปองส่วนลดให้สูงสุดถึง หก ร้อยหกสิบหก บาท แล้วก็มีโค้ดส่วนลดค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ อยากจะซื้ออะไรวันนี้เข้าไปเลือกดูก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มไว้ในตะกร้า ค่อยทำการสั่งซื้อพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าลดราคาเยอะจริงๆ ก็คือจะเป็นคืนนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป ยังไงอย่าพลาดนะครับสำหรับแคมเปญใหญ่ในช่วงกลางปีแบบนี้ Lazada Mid Year Sale อยากจะซื้ออะไรก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ มีสินค้ามากมายจริงๆ ให้ได้เลือกซื้อกันสำหรับ Lazada ส่วนท่านที่สนใจนะครับ ดูรีวิวมาถึงตรงนี้ อยากจะสั่งซื้อ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี เครื่องนี้แบบผมนะครับ ในราคาพิเศษท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าท่านอยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นร้านที่ผมสั่งซื้อมานะครับสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วในโปร หกหก นะครับ ก็จะมีคูปองส่วนลดเราก็สามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดได้อีก ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับ วิธีการจ่ายเงินเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนเขาให้ผ่อน หก เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ถ้าเราอยากจะผ่อนก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็สอบถามได้นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็จะมีสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็สี Orange Copper อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นชอบสีไหนเข้าไปเลือกได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ ซัมซุง ให้ หนึ่ง ปี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งเก็บเงินปลายทาง หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เช่นเดียวกัน อีกร้านหนึ่งนำมาเป็นร้านสำรองนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยให้นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ ซัมซุง ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับมือถือรุ่นใหม่ มือถือ ห้า จี นะครับ ซื้อได้ในราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาท สำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี ตัวเครื่องสวยนะครับ สเปคก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ ในเรื่องของราคาก็ลดให้เยอะด้วย ถ้าท่านชอบก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป เดี๋ยวการพรีวิวการใช้งานแบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ